มาอัปเดตรถกระบะยกสูงที่ราคาไม่สูงกันบ้างค่ะ ว่าเดือนนี้นะคะเราเหลือคันไหนบ้าง แล้วก็มีคันไหนที่เข้ามาใหม่บ้างนะคะ ใครที่เรามองหารถกระบะยกสูง รถกระบะของคนสู้งานนะคะ ที่สามารถไปกับเราได้ทุกที่ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถเอาไว้ขนของขายของที่ตลาดนะคะ หรือว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ ที่ต้องการรถเอาไว้ขนพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ รถกระบะยกสูงก็คือเหมาะทุกการใช้งานจริง ๆ ค่ะขนของขนคนได้หมดครบจบใน 1 คันเลยนะคะตอนนี้นะคะแล้วเราจะมีรถกระบะยกสูงคันไหนบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกเรามาดู Isuzu คันนี้กันก่อนเลยนะคะ เป็น All New Isuzu D-Max Cab 1.9 LDA ปี 2020 เป็นรุ่นพิเศษมาสีส้มสีสันสดใส ออปชั่นภายในแน่นมากๆนะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังแบบ built-in เดิมๆจากโรงงานนะคะ เวลาที่เราถอยหลังภาพจากด้านหลังนะคะ ก็จะมาปรากฏที่จอด้านในแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญเป็นรถใช้น้อยนะคะ มาเพียง 60,000 เท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ คันที่ 2 คันนี้สวยไม่แพ้กัน Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 ปี 2019 คันนี้ใหม่ใช้งานน้อยมากๆ วิ่งแตะพื้นเพียง 20,000 กิโลเท่านั้น ที่สำคัญเป็นรถรุ่นใหม่กระจังหน้าโฉมล็อกโคแล้วนะคะ ฟรีของแต่งเพียบรอบคันอีกด้วยค่ะ แถมคันนี้นะคะมาราคาพิเศษนะคะ เพียงแค่ 448,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 8,100 บาทตลอดอายุสัญญา แถมฟรีประกันภัยให้ไปเลยนะคะ 1 ปีเต็มค่ะ คันที่ 3 คันนี้เป็นรถ Ford Ranger XL Plus 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2018 เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆรุ่นนี้ราคานี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ของแต่งจัดเต็มรอบคันพวงมาลัย Power มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดอีกด้วย ที่สำคัญผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 6,100 บาท งวดคงที่ตลอดอายุสัญญาค่ะ คันสุดท้ายเป็นรถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้เป็นฟอร์ดรุ่นพิเศษ Wildtrak รถ 4 ประตูภายในกว้างขวางขับสบายที่สำคัญผ่อนถูกมากๆนะคะ เพียงแค่ 4,700 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยค่ะ